What?
ทำไมการสอบตำรวจปีนี้ถึงตกวิ่งกันเยอะมากเลย พี่ปูได้โพสต์ลงไปนะ แล้วก็สอบถามความคิดเห็นของหลายๆคน ก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายนะคะ ในความคิดส่วนตัวของพี่นะคะ ในปีนี้เนี่ยพี่จะแยกเป็นสองประเภทนะคะ ในคนที่ตกวิ่งนะคะ หนึ่ง คือคนที่มาสอบเผื่อฟลุกนะคะ คือ คิดว่าน่าจะไม่ผ่านข้อเขียนมาลงสอบตามเพื่อนหรือเห็นเขาสอบกันก็ลองดูเผื่อฟลุกติด แล้วบังเอิญมันติดจริงๆ ก็เลยไม่ได้ซ้อมวิ่งมา มันก็เลยทำให้ตกได้ แล้วก็คนประเภทที่สองคือตั้งใจแหละ อยากจะสอบ อยากจะเป็นตำรวจ แต่ว่าไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านข้อเขียน ก็เลยตั้งใจอ่าน ทำข้อสอบอย่างเดียว โดยที่ยังไม่ได้ซ้อมวิ่งนะคะมันก็เลยทำให้เราตกตรงนี้ได้ ในการสอบอะค่ะ ถ้าเป็นสายที่ต้องมีการสอบพละ พี่ปูอยากแนะนำว่าให้หลายๆคนเนี่ย เวลาอ่านหนังสือเราควรออกกำลังกายไปด้วยค่ะ อย่างเช่น อาจจะวิ่งตอนเช้าหรือวิ่งตอนเย็นเอาที่เราสะดวก แล้วก็กลางวันหรือกลางคืนเนี่ยเรามาอ่านหนังสือให้แบ่งเวลานะคะ ให้ทำควบคู่กันไปส่วนเรื่องการว่ายน้ำ ถ้าใครที่ว่ายน้ำเป็นแล้ว เราสามารถไปซ้อมหลังจากที่เราผ่านข้อเขียนได้ เพราะว่าเราว่ายเป็นอยู่แล้ว แค่ไปทดสอบร่างกายแล้วก็จับเวลาดู แต่ถ้าใครที่ว่ายไม่เป็นเลย ควรจะเริ่มหัด ก่อนอย่างน้อยสองเดือนนะคะ เพราะว่าการว่ายน้ำเนี่ยมันต้องใช้เวลา บางคนอาจจะกลัวน้ำหรือตกใจ จะไปซ้อมหลังจากที่สอบวิ่งไปเรียนอย่างเงี้ยไม่ทัน พี่เห็นมาเยอะแล้ว ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นให้ผ่านข้อเขียนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียนไม่ทันนะคะ เพราะว่าเวลาสอบจริงเนี่ยมันมีความตื่นเต้นมีอะไร แต่ว่าถ้าใครที่ว่ายเป็นอยู่แล้วไม่เป็นไร ส่วนการวิ่ง ใครที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่น่าเป็นห่วง แต่ใครที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำเรียนแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเลย อยู่ๆจะมาซ้อมสองวัน ก่อนที่จะสอบมันก็ไม่ได้ เพราะว่า ของพวกนี้มันหักโหมไม่ได้ค่ะ เหมือนตอนที่พี่ปูสอบเนี่ย พี่ปูก็วิ่งมาเรื่อยๆ ไม่นานไม่เยอะ พี่จะวิ่งแค่วันละสิบนาทีสิบห้านาที พี่ซื้อลู่วิ่งมาไว้ที่บ้าน เพราะว่าพี่งานเยอะมาก ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็มีทำเพจ ทำคลิปด้วย มันก็เลยเวลาน้อยมาก พี่ก็เลยซื้อลู่วิ่งไว้ที่บ้าน แล้วฝึกหัวใจฝึกปอดทุกวัน แต่วันละนิดวันละหน่อย ให้มันเข้าที่เวลาสอบวิ่งจริงเนี่ย ตอนแรกก็โอ้โหตายแล้วพี่จะวิ่งได้หรือเปล่า ก็ซ้อมโอ้โหเหนื่อยมาก กว่าจะผ่านในกำหนดของพี่ปูเนี่ย อายุเยอะแล้วนะ ภายในมันจะให้เวลาเยอะกว่าน้องหน่อยนึง แต่พอวันไปสอบจริงค่ะ จากที่เราซ้อมมาด้วย แล้วก็ เราคำนวณเวลาแล้ว ร่างกายเราแล้ว ทัน ถ้าเราตั้งใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะสอบตำรวจ อยากจะเป็นตำรวจนะคะ มีเวลาเยอะมาก ถ้าใครแค่อ่านหนังสือหรือฝึกซ้อมร่างกายในช่วงที่สมัครสอบไปแล้วก็ยังทัน แต่ถ้าใครตั้งใจแล้วว่าอยากจะเป็นตำรวจนะคะ ซ้อมแล้วก็อ่านหนังสือได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอให้เขาเปิดสอบ ก็ขอให้ทุกคนได้ทำตามความฝันนะคะ ที่ตั้งใจไว้ค่ะ